วันนี้อ้อมๆกับสิพาพี่พานไปเก็บผักสวนกลับมาเนาะเดี๋ยวหิมะสิตกแล้วนะคะแล้วเฮาก็สิขึ้นรถไป เอ้าเข้าผิดทางอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอัน มาอยู่นี่ก็หลายปีแล้วเด้ อันหลงทีบประตูรถมันอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา <laughs> นะ อ้อมก็สิขับไปเองถึงแล้วบาด
เราจะรู้ขับได้ไง
เอา สิไปรอดบ่ล่ะพี่น้องเปิดประตูยังเปิดบ่ถึงเปิดบ่ถึงปะเฮาขึ้นรถไปน้ำกันจ้ะ ยากมากปะเราเดินทางไปสวนกันจ้า เราก็จะค่อยๆไปนะ เพราะว่าอ้อมมาอยู่นี่ไม่ค่อยได้ขับรถเลย จอดเราไปถูกทางใช่ไหมลูก
แน่
<laughs> ก็เข้าใจไหมว่าคือมันมีฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ
เราจะกำลังตัดแคมรา
<laughs> ก็ค่อยๆไปเนาะ
ทำไมล่ะ แล้วก็ไม่ได้
โอ้ย
โอ้
หลงทาง <laughs> หลงทางพี่น้อง
ทำไมไม่ได้ใส่ โพลิสจะจับ
ใส่อยู่
แต่มันไม่ได้มี
มันหลุดแล้วเพราะว่ามาม่าแตะแล้วมันก็ขยับไง
โอ้ย ไม่รู้นั่นเจ้าก็รู้ขับได้ไง พ่อสอนจับ ต้องทำแบบนั้น
มันลงด้วยนะคะเพราะว่ามันคือมันไม่เหมือนกันเนาะฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรเงี้ย
Αριστερά, αριστερά.
เดี๋ยวดูรถก่อนลูกดูรถก่อน
ไม่มี No.
ไหนเห็นไหมมันก็จะหลงฝั่งซ้ายฝั่งขวา
เมตาดูที่เมตาให้ผมขับรถ เจ้ารู้ทำได้ไง
รถสีแดงเขาตามเรามาเหรอลูก
ไม่
ข้างหลังอ่ะ
ถ้า แน่เขากำลังตามมา แม่ต้องหยุดแม่ต้องไปอยู่ตรงนู้นแล้วก็ไปแบบนั้นแล้วก็ไปฮิโรฮิโร โอ้ย oh my god
โอเค
มันไปแล้ว โอเคเราก่อนให้ผม
แล้วเราก็จะถอยหลัง
ตัวนี้
ไม่ใช่ มันต้องไปตรงนี้ดูด้านหลังมีรถไหม เราจะถอยรถ เพื่อที่จะกลับรถนะคะ
ไม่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 มีไม่มีไม่มี
ตอนนี้เราก็มาถึงสวนเป็นที่เรียบร้อยด้วยความปลอดภัยนะคะ <laughs> Stop หยุดรถยนต์นะคะแล้วก็เอาเบรกมือขึ้นโอเค